สวัสดีค่ะมากินข้าวทอดมันกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทอดมันนะคะมีแตงกวานะคะ แตงกวาแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะเราโรยไปหมดนะคะเป็นข้าวราดจานเดียวนะคะนี่นะคะ อร่อยนะคะทุกๆท่านเลยนะคะทอดมันปลากรายนะคะ อร่อยนะคะ นี่มากินกันได้ข้าวร้อนๆนะคะข้าวก็คือข้าวซ้อมมือค่ะ ข้าวซ้อมมือนะคะ นี่ค่ะ เสียงอะไรดังตรงนั้นน่ะฮะ น้องหมาเขาเล่นทะเลาะกันค่ะ ห้ามทะเลาะกันเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยเลย อยู่ตรงนั้นก่อนนะ อย่าทะเลาะกันนะ ค่ะต้องห้ามเขาแบบนี้แหละค่ะ ชอบทะเลาะกัน ทอดมัน อร่อยค่ะกินง่ายๆ มีแอลปลาด้วย นี่กินข้าวตรงนี้ใส่แตงกวา เพราะว่ามีแหนมเนาะ มีไหมแหนม ก็ซื้อแหนมมาค่ะ จะไว้ตำมะม่วง ม่วงแหนม ทอดมันอร่อย กินง่ายๆ กินข้าวซ้อมมือ ข้าวซ้อมมือก็จะเป็นสีออกไม่ขาวสด อันนี้เราผสมข้าวหอมมะลิไปด้วย ข้าวราดจานเดียวกินง่ายนะ เนื้อปลากายนะคะ เอามา สับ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  ให้ละเอียด กินคู่กับแตงกวา พอน้ำจิ้มโรยไปเรียบร้อยแล้ว อยู่แบบนั้นนะคะ ต้องทะเลาะกันเลยนะ บอกลูกชาย อร่อยไปที่กินข้าวอร่อย ทอดมันล้วนๆ กินทอดมันแล้วก็เพลินอร่อย เมื่อเช้าไปใส่บาตรค่ะโอ้โห สว่างตั้งเกือบ 6:30 ฝุ่นละอองเพียบเลย ฝุ่นละอองเยอะมาก นี่ต้องใช้นิ้วเลยเหมือนแบบโบราณนะ นี่ค่ะข้าว ทอดมันเนี่ยค่ะ เราก็เอาข้าวนี่ค่ะเนี่ย มันจะเป็นข้าวนะคะซ้อมมือค่ะ ป้องกันโรคต่างๆได้ดี เหน็บชาอย่างนี้นะคะ กินผักอะไร มากๆก็ดีนะคะมีเนื้อมีมั่ง กินแบบ ให้มีปลาอะไรพวกนี้นะคะ อร่อย ช่วงนี้เมนูชวนกินหมด ข้าวหมดแล้ว จะกลับยัง ข้าวมัน ไม่ต้องจิ้มเพราะน้ำจิ้มเราโรยไปแล้วค่ะ ทอดมันนะคะ เวลาตำน้ำพริกนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะซอยๆเข้าไปจะอร่อยค่ะ แล้วคลุกไข่แล้วไข่ ใส่ไข่ไปด้วยนะคะผสมกัน จะออกอร่อยมาก หมดเรียบร้อย ข้าว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันละกันค่ะ ขอทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ